ไอโม่อยู่ไหนวะเอาทีนี้หายคู่เลย โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาใช่ไหมครับ
อืม
ใช่เหรอ
ใคร
แขกรับเชิญของเรานะครับนั่นก็คือคุณมิกซ์โมไดโนนั่นเอง
ทุกคนไปดูคลิป Jurassic World หรือยัง
ตูตาตาตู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  ได้โปรดผมขอร้อง
เออดูเปล่าดูเปล่าเออมันต้องอย่างงี้
เออดูต้องดูนะครับ
ต้องต้องดูนะครับคุณวิโก้เขา desperate ให้ทุกคนดูมากเลย
ช่วยกันทำมาหากิน
ถูกต้อง
ใช่
ไปช่างมัน ทีนี้เราจะมาพูดสิ่งที่เราจะพูดถึงในคราวนี้ และสิ่งที่เราพูดถึงในคราวนี้นั่นก็คือ FNAF 2 Teaser
ว้า
Oh yeah
ถ้ามีใครได้ดูคลิป April Fool จะรู้ว่าเราแอบใส่ไว้เล็กน้อยแล้ว
จริงเหรอครับเนี่ยขนาดคนทำยังไม่รู้เลย
ถ้าดูจนจบนะ
บ้าไปแล้ว
อ้าไปแล้วคนทำยังไม่รู้เลย
ป่ะ โอ้ย เราไปดูกันเลยดีกว่า ไม่เสียเวลา หยุดก่อน
โอ้โห
Oh my god
โอ้ my god
God
Welcome back. Are you ready to start the show? Count with me now. Five, four, three,
They're out there, Mike.
two,
Where?
one.
Everywhere.
Showtime!
ฮอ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 
มันสั้นเกินไปอ่ะ คือตัวอย่างมันออกมาตอนเจ็ดโมงแล้ว อุตส่าห์อดทนไม่ดูตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วแบบ แค่นี้เองเหรอ
มันก็มันคือ teaser มันไม่ใช่ trailer
เออ น่าเสียดายไปนิดนึง น่าเศร้า แต่ถ้าเอาตาม FNAF หนัง FNAF หนึ่งเมื่อปีสองพันยี่สิบสามก็จะมีตัวอย่างมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตัวอย่างที่สองอีกหนึ่งอัน เท่ากับมีสองตัวอย่างที่จะออกมาทีหลัง
Oh yeah
ก็วิเคราะห์เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันไม่มีอะไร ตึนตึนเอนโดสองหรือแมงเกิล
เอนโดเอ้ยแต่แต่น่าจะแมงเกิลแมงเกิลอีกหัวหนึ่งอะเ
เอา เออ น่าจะเป็นหัวแมงเกิลเนอะ
แมงเกิลหรือเอนโดเอาดี
พราะมัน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 โฟกัสแค่ตาเดียวตรงนี้ น่าจะมีแค่ตาเดียวหรือเปล่า แล้วดูไอ้เนี่ยข้างล่างมันจะมีแต่ปล้องๆเรายังไม่เห็น body มันน่าจะเป็นแมงเกิล
ๆอ๋อเอ้ยเฮ้ยทฤษฎีดีว่ะ
มะม่วง
มะม่วง
แล้วแล้วแล้วในใคร
บ้าน บ้านลอยได้
อันนี้ อันนี้
บอม บอมเฮา
สตูดิโอที่จัดทำ
ถูกต้อง
เฮ้ยตัวอะไรฟ้า
อันเนี้ย
เฮ้ย
เห็นแล้วนึกถึงเลย
ซอนนิก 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 ซอนนิก
ตอนแรกเห็นแล้วนึกถึง For Face มากเลยอะ
เขาเขาจะทำ furry กันด้วยเหรอะ
เฮ้ย
ฮะ
Freddy Fazbear มันใหญ่มากเลยนะใน
มันคือซอนนิกเว้ย
universe เนี้ย
หมายถึงอะไรใหญ่
อืม
เอ่อก็ยิ่งใหญ่ทุกคนรู้จักเออและคนที่สร้างปัญหาให้เราก็คือแอบบี้อีกแล้ว
ความนิยมหรืออะไร ปั่นจักรยานมานะครับจะเห็นได้ว่าร้านเนี่ยเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนพวกหุ่นยนต์หน้าร้านแล้ว
บี
เป็นเซ็ตภาคสองนั่นเอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นได้ไงวะยังไม่ทันสังเกตเลยเฮ้ยเก่งว่ะเก่งเก่งเก่ง
นี่ กูด
หายไปเพื่อไป
Going to fix my friend
ซ่อมเพื่อน
แน่คนเขียนน่าจะเป็นแอบบี้แน่นอนครับ ไม่ต้องคิดเลยหรือเปล่านะ
ไม่ต้องคิดมาก แอบ บี้
my friend เนี่ย จะมีกี่คนที่นับพวกนี้เป็นเพื่อน
นี่ทอยบอนนี่
ไมเคิลพวกมันอยู่ทุกที่
yes
พระพระเอก
ก็ไม่เชิงนะ
อันนี้ทอยบอนนี่ปะ
ทอยบอนนี่ทอยบอนนี่
เออแล้วกดปุ่มมามันอยู่ทุกที่
ฮะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้สโลว์หน่อย
ปึ้ม
จึงจึงทอยชิก้า yes
ไม่ ตาฟ้าฟ้าเออว่ะทอยชิก้าใช่
แต่ทำไมมันไม่เอาปากออกวะ
เออ มันน่าจะแบบ
ยังไม่ตอนกลางคืน
ไม่ตอนคือ
แต่เนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ในร้านอ่ะมัน
ลากเข้าไปเลย ไม่คือเขาเขา
มันมันอยู่โรงเรียนเว้ย
ไม่เขาต้องเขาต้องการแสดงแสงไฟให้มันเห็นหรือเปล่า ถ้าเกิดเอาตากับปากออกมันจะเป็นดำๆไงคนจะไม่เห็นตามัน
อ๋อเออ
เออใช่ใช่ใช่
แต่มันมันมาอยู่ที่โรงเรียนอ่ะมันเหมือนอะไรวะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร FNAF AR
อะไร เออาร์
Special Delivery อ่ะ
โปเกมอนโกนะ
โอ้ โปเกมอน
เอ่อ FNAF version of Pokemon Go อะไรเงี้ยเอ้ยมัน
ผมบอกว่ามันอยู่มันอยู่ทุกที่นะ
เฮ้ย
มัน
เออ
มัน
ก็ทุกที่
มันอยู่ตรง
อยู่ทุกที่ก็แปลว่าไปได้ทุกที่
เกิน เฮ้ย
เนี่ยแมงเกิลก็มาโผล่ในบ้านแล้ว
เฮ้ย แมงเกิลแมงเกิล
เท้าทอยชิก้าแมงโก้มะม่วงนะฮะ
มะม่วงนะฮะเนี่ยเราจะเห็นนะว่าตาสีคล้ายๆกันนะครับกับหัวข้างล่างกับตอนแรก
เออ เออว่ะ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยคราวนี้มามาแนวเก่ง
ผู้เชี่ยวชาญ
แล้วทำไมวานเนสซ่ามันมาอยู่พวกนี้วะ
ก็
มันน่าจะออกเดินทาง
มาอาจจะมามาอาจจะมาคุยหรือเปล่าไอตอนแรกมันชุดเดียวกันป่าวะที่คุยกันตอนเช้าเนี่ย
แต่มันก็มาบ่อยไปปะวะแอบคบกับ
เนี่ยชุดเดียวกันแสดงว่า
ไมค์หรือเปล่า ชุด โอ้ไม่นะอันนี้มันเสื้อออกเทาๆอ่ะ
ไม่แน่วานิซ่าจะเป็นแบบ
แต่ไม้ใส่แต่ไม้ใส่อะไรสกอตเหมือนเดิม
แต่ไม่ใส่ตัวเดิม ไม่ใส่ตัวเดิมเอ้ยแต่ก็เทาๆนี่หว่า
อันนี้เออ
เออ ใช่
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
ขอโทษได้ไหมเล่าเออ
แอบบี้นะฮะ
กด
เบอร์เนซ่าแอบคบกับไมค์เปล่าวะอันนี้อันนี้คิดไว้เองเรื่อยเปื่อยเลย
แล้วแล้วคนซ่อมนี่กลัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้ซ่อม
คนซ่อมอะเนี่ยไอ้ไอ้ตัวที่เขากอดกันอยู่เนี่ยมันเป็นคนไปซ่อมเองไม่ใช่เหรอมันกลัวอะไรอ่ะ
เออว่ะ
เออหนูซ่อมไม่เป็นบึม
ซ่อมหรือหรือมันเป็นคนไปซ่อมแมงเกิลหรือเปล่ามันเรื่องมันเป็นอย่างนั้น
หนูโปรแกรมผิด
แบบว่าปูให้แมงเกิลมันเป็นแบบหุ่นควรจะเป็นแบบทรงเหมือน toy ฟ็อกซี่อ่ะแบบเต็มตัวใช่ไหมแต่มันพัง
อ๋อ
แล้วบี้ก็บอกที่ gone to fix อ่ะก็คือไปซ่อม แล้วมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าซ่อมไม่เป็น
แต่ว่าแมงเกิลมันมันสร้างมาให้แบบถอดชิ้นส่วนได้อยู่แล้วถ้าอิงตามในเกมนะแมงเกิลมันถอดชิ้นส่วนได้เพราะว่าคนสร้างเขาประดิษฐ์เพื่อให้แบบแมงเกิลไว้เล่นกับเด็กแล้วก็ให้เด็กแบบต่อประกอบนู่นนี่นั่นแต่ว่าไปไปมาๆ
ปลาคัง ให้เด็กมารุมกระทืบ
ไอเขาเรียกว่าอะไรคนซ่อมแมงเกิลอ่ะ
ก็เด็ก
มันขี้เกียจมันก็เลยแบบอ่ะงั้นปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละเพราะยังไงเดี๋ยวเด็กมันก็มาทำลายอีกก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เราเห็น
ก็เพราะมันออกแบบให้ไอ้นี้ได้หรือเปล่าแต่มันพังอยู่ อันนี้ก็มางัดงัด
อันนี้ทอยชิก้า
เฟรดดี้ทอยเฟรดดี้
อาเฟดดี้สุดหล่อ
ใช่เหรอ
ไอเด็กติดฟอร์ตไนท์
เด็กติดฝอนไหมใช่เหรอตีมัน
ทอยโอ้โห
แล้วก็
เหมือนทอยชิก้าเลย
ไขควงมันอะ
เหล็ก
ไขควง
เหล็ก
ไข
เหล็กเหล็กขูดชาร์ป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีมันทอยเฟดดี้มันสีน้ำตาลนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่แล้ว
it's brown bro
ว่าไปแล้ว
ดูดูดูตีนมันก็ได้ตีนมันใหญ่นี่
นี่อันนี้ใคร
เฮ้ยไมไมเคิลไมเยอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มือ
เออ
ไอ้มือเมื่อกี้ไอ้มือเมื่อกี้
อันนี้น่ากลัว
ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ไม่ได้มาเป็นตุ๊กตาละ
เนี่ยอันเนี้ยกูว่าอันนี้น่าจะเป็น Springtrap เว้ย
มันมาเร็วขนาดเฮ้ยเฮ้ย
อันเมื่อกี้แมงเกิลเอ้ยชอบชอบแอนิเมชันข้าวอะ
โอ้
What's that the buy of 87มัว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 
โผล่มาเลย แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะคอยทีแทงอะไร
เมื่อกี้
ทำไมมันแหลมจังอ่ะมันดูไม่เหมือน
มีดแทง Springtrap <laughs> Springtrap อาจจะเกาะรถมาก็ได้แล้วก็แบบ
เอามีดทิม
อันนี้คือรถ อันนี้คือรถที่แบบพวกพระเอกขับหนีออกมาจากบ้านมา
ไม่รู้อ่ะเราเดาอะไรไม่ถูกเลย
หรือว่าเป็นแบบคนอาจจะเป็นตัวประกอบโดนฆ่าเหมือนคุณลุงคนนั้น
ยักษ์อะนะ
He's right behind me, isn't he?
ต่อ
ตอบ
เฮ้ย
ตอก อันนี้ใครนะ
ยูทูบเบอร์เปล่าวะไม่รู้
ใครนะ
ยูทูบเบอร์
แดน TDM <laughs> บอกพลายเออร์
แดน TDM โอ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่ฉากเด่นฉากเด่น นี่เดินมาแบบ
แอะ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 
Hey bro
แล้วมึงดูคัพเค้กดิ
<laughs> คอสเพย์
คัพเค้ก
ก็อันนี้อาจจะเป็น Carnival ป่ะแบบ Carnival เปิดตัวเซตใหม่
เออเนี่ย บอนนี่ชิก้าแล้วด้วยฟ็อกซี่คือแต่งตัวเป็นธีมแบบพวก FNAF หมดเลยอะ
น่าจะเป็น Carnival แล้วเขาทิ้งไอ้พวกนี้ไว้ที่ Carnival เลยป่ะเขาแบบอาจจะต้องจัดหลายวัน แล้วคือสาเหตุที่ตอนคืนพวกมันออกมาได้
เขียนบทโดยสกอตคอร์ตัน
ปล่อยให้มันเดินไป เอมม่า
เมื่อปี 2021 ทุกคนกำลังบอกว่า Security Breach เป็นเกมเป็นสิ่งสุดท้ายที่สกอตคอลตันจะทำสำหรับเรา
ที่ก็จะทำนะ
ปี 2025
ดูโปรเจกต์
เขียนโดยสกอตคอลตัน
แต่ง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 
เอออยากอยากฟังเผื่อเผื่อ
แต่กูแต่กูแต่กูชอบเพลงปิดว่ะแบบคอรัส
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
Five Nights at Freddy's โคตรคลาสสิกอะ
เออ
แล้วก็เอาเสียงหัวเราะมันมา
คิดว่าภาคนี้ Golden Freddy จะโผล่มาอีกปะ
ใครนะ
Golden Freddy
Golden Freddy
มันมันก็มีสิทธินะ เพราะว่าคราวที่แล้ว Golden Freddy มันมาเป็นแบบโมเดล FNAF หนึ่งแต่มันเป็น Wither แบบ FNAF สองอะ
เออ
แต่ว่า Golden Freddy โมเดลมันก็พังอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ FNAF หนึ่งมันเป็นโมเดลแบบเหมือนเฟรดดี้เลย
โอเค
ถูกปะล่ะ
อืม อืม
เออ
อืม
ชอบชอบมืออ่ะ อันนี้ติดใจมือมากส
อืม มืออะไร
ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เขาเล่าเรื่องก่อนหน้านี้เหรอวะ
ใช้บ่อย
แบบเป็น prequel เล่าเรื่องก่อนที่เกิดเหตุการณ์ใน
ใช้บ่อย
FNAF หนึ่งอะ
เหตุการณ์
เขามาอะไรเขามาอะไร
เหตุการณ์
เหตุเหตุเหตุการณ์
อ้าวพูดผิดเหรอ
เหตุการณ์
เหตุการณ์แล้วเมื่อกี้ใครอะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวๆเมื่อกี้เห็นแวบๆปะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฟึบ
สกูบีดูบีดู
ไม่แล้วไอ้คนที่มายืนหน้าห้องนั้นใครวะไอ้ตัวที่มายืนอะ
ไหมเปล่า
รู้สึกว่าดูเหมือนชุดยามเต็มยศเลยนะเว้ย
ทำไมมันต้องเป็นประตูแบบสามอันแล้วฝั่งนี้ก็มีสามอันเหมือนกันมันวิวแบบสกูบีดูบีดู
อันนี้มันอันนี้มันทรงเหมือนบ้านใน FNAF สี่เลย
เออว่ะ
เออว่ะ
ที่เป็นห้องที่มันเล่นกับไอ้พัทแท็บอะ
เออว่ะ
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 เฮ้ยคราวนี้เจ้าอ้ายมาฉลาดนะฮะทุกคน
โง่มาหลายคลิปแล้ว
แล้วแล้วเราก็เราก็ให้คนหนึ่งมาช่วยแล้วเหมือนเขาจะแบบ
เอามาด้วยกันเนี่ย โตมาด้วยโตมากับ FNAF ด้วยกันเลยเนี่ยต้องมาด้วยกันบอลลูนบอยมาทำไม
เออ ทำไมมันต้องเปิดไฟขนาดนี้ว่า Balloon Boy มันไม่ได้แบบเป็น main trick ในในหนัง
ไม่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 แม่งตาตาใส่
เอ้ยในเกม
LED ทุกตัวเลย
เนี่ยเนี่ยได้ได้ถ่านเราไปแล้วไง
อ๋อ
แต่ถ้าดูจากไอ้แบบ
แต่เขาจะไม่ทำแต่เขาจะไม่ทำแบบมันมีอะไรอยู่ในปากมันเหมือนในเกมเหรอ
ในเกมมีอะไรอยู่ในปากอะ
ใช่
อะไร อะไรโอ้
มันมีอะไรอยู่ในปากมันไง
ติดใจว่ะ ขอย้อน
ติดใจมือ
เอ้ยบิ๊กซีบางใหญ่
ฟนะ
นะครับ
movie
มูฟี่
สอง
สปริงแท็บ
สปริง
โม
สปริงบอนนี่ก่อน
FNAF โม
ว่าใช่นะเว้ย
stuck inside
มือ
ใช่
เอ้ย
หรือเปล่าวะเฮ้ย
แต่มือมันดูใหม่กว่าปะ
เออ มือมันดูใหม่
อิลิโก้เว็บไซต์
มันดูใหม่กว่า
อืม
ไม่อาจจะเป็นมือข้างนั้นได้ไง เออเนี่ย มือข้างเนี้ย <laughs> มืออีกฝั่งนึงมือข้างขวา
เออว่ะทำไมมันแบบพังด้านไม่พังด้าน
แต่ถ้ามัน ไม่แต่สวิตช์กันมันต้องเป็นฝั่งซ้ายดิสวิตช์มุมกล้อง
นิ้วมือนิ้วชี้
เออว่ะ
อันนี้ อันนี้มึงลองนับจากมันจะเป็นมือขวาเว้ยแต่ไอ้นะไอ้มือที่ข้างที่ไม่ใช้จะเป็นมือซ้าย
เออ โอ้ยไอโม่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
แต่มันถนัดแต่มันถนัดมันถนัดขวาไหมเหรอ
อะไรวะ
ใช่ เอ้ยปีแล้ว
แล้ว
สรุปมันคือมือตัวอะไร
เนี่ย ถือมีดข้างนี้
เออแสดงว่าก็ไอ้นี่แหละเพราะว่ามันใช้มือขวาถือมีดไง
เอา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 
อ่าอ่ากูว่าหนัก เอ้ยกูว่านะเอ้ย
ระวัง
เดี๋ยวชุดใหม่ Golden
ชุดไม่
Freddy
ไม่น่าใช่ชุดใหม่ น่าเป็น flashback
Flashback
อ๋อตอนที่มันใส่ไปฆ่าเด็กกันเหรอ
แบบตอนที่ เออเนี่ยอันนี้น่า flashback ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเมื่อกี้ใครวะตัวตัวประกอบหรืออะไร
โอ้ อืมอืม
อันอันนี้ตัวประกอบ อันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้ก็ตัวประกอบ
อาจเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ใครจะรู้ เพราะว่าภาคที่แล้วก็เอายูทูบเบอร์มาตั้งสองสามคนเนี่ย
อืม
เอายูทูบเบอร์มาฆ่า
ก็ไม่นะ มีด็อกโก้อยู่ในภาค
มี
ไม่ถ้าเป็นถ้าสมมุติเป็นภาคนี้เราจะเอายูทูบเบอร์มาฆ่า
ไอเกมตีรี่อ่ะ
เออ
มันชื่อว่าอะไรแมทแพทเหรอ
แมทแพด
ไม่ใช่แมทแพท
แมทแพทแมทแพทมาร์คิวพาย
มันก็พายเออเกือบมานะ แต่ว่าเสียดายมาไม่ได้ อาจจะมาในเรื่องนี้ก็ได้ใครจะรู้
bye bye
ฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นแบบเหมือนกัน
อันนี้ตัวประกอบคือ
ไม่ใช่เวเนซ่าเหรอ อันนี้ไม่ใช่เวเนซ่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันผมแบบอยากอันนี้
โอ้
อันนี้มันจะตรงลงมา
เนี่ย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  ดูหน้าดูหน้า
ตรง
อันนี้แม่งสวยกว่ามันในไส้คนเนี้ย
ทิ้งไว้ อ้าว พี่ชายคงต้องมีเรื่องกับผมนิดหน่อย
ไปดูคนนั้น
โอ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บพอดพอดก่อนพอดก่อน มีคนโทรมาหากู เฮ้ย มันอาจจะเป็นแบบ
อะไรเนี่ยวิสเซนอะไรวะ
ไม่ใช่
<laughs>
T I V E
ไม่ไม่โยงไม่ได้ หมดอะ
W T I M
ซูม ทำไมซูมแล้วแม่งแตกไอ้เหี้ย
Showtime Showtime
อะไรของ Funtime Foxy อะ
W T I M E เนี่ย
Showtime is on the hour เออว่ะ ภาพชัดแล้ว Showtime ก็คือแบบเปิดแล้วไอ้พวกนี้ไม่ได้ขึ้นมาแสดงวะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย มาละ
คือมาเต้น Fortnite โอ้โยโยโอ้เย่โอ้เย่
แวว ถือเหล็กขูดชาร์ปมาไอ้นั่นน่ะใคร
ไอ้นั่นไหน
มินเนี่ยน
ไอ้นั่นไหน
ไอ้คนไอ้คนที่มายืนในห้องพัดแท็บอะที่แบบโชว์ออร่าประตูแบบกระเด็นหมดเลยอะ
โอ้โหออร่าตัวเหม็น โอ้ย
อืม
อาจจะเป็นวีหลงวี
วิวิหลมอัพตัน
วี วี วีวี
วิหลมวิหลมอัพตันอันนี้
วี
คนคนเวียดนามเหรอวินลงอัพตง
หลงครับต้น
วินหลงอัพตง
สรุปพวกเราจะจบคลิปเลยปะ
เดี๋ยว
ไม่กูอยากรู้ก่อนอันนี้ อันนี้อาจจะเป็นแบบบ้านอาฟตันเหรอ
เขาจะบุกมาบ้านอัพตันทำไมก่อน
ไม่ถ้าเกิดสมมุติมันยังไม่ถ้าเราคิดว่ามันยังไม่แล้วใครมาก่อนไม่ต้อง อันนี้ใครก่อน
ไม่แน่
ผมมันดูส
ไม่แน่พวักเราอาจจะรู้
้นๆนะ มีสองคนที่คิดได้คือ ไอ้ไม้เนี่ยแหละกับวินหลงอัพตันเนี่ย
ไม่ วินหลงอัฟตง
เออแต่มันก็เหมือนไม้อยู่นะเว้ย
หน้าเหลี่ยมๆแล้วก็ตึ๊ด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 
หน้าเหลี่ยม
อ๋อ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 
ตึ๊ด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 
ๆโอ้โห
ก็คือจบแค่นี้ ใช่ไหม
ก็
ไม่มีอะไรละ
ให้ให้ให้วิกโมพูดแบบคราวที่แล้วดิ
ครับ ครับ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 
และให้ให้ให้มิกโม่ขายช่องหน่อยครับ
เออพูดแบบคราวที่แล้วหน่อย
ขายขายคลิป Jurassic World ขายคลิป Jurassic World
เออเอาเลยเอาเลย
ก็ ก็ทุกคนนะครับ ทุกคนถ้าถ้าใครดูจนมาถึงตรงนี้แล้ว ก็อย่าลืมไปดูคลิป Jurassic World ด้วยมัน มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่เสียเวลาชีวิตนะครับ
มัน
โอ้
มัน absolute cinema
ใช่ครับ แล้วก็อย่า
อ่า
ใคร
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าแชร์แล้วบอกให้เพื่อนกดไลค์กด
yeah
Subscribe กดแชร์อีกนะครับ และเสร็จแล้วถ้ามัน
แล้วก็บอกให้เพื่อนไปบอกเพื่อนอีกคนนึงว่ากดไลค์กดแชร์กด
เอาเอา เอาละจบแล้วบ๊ายบาย
Subscribe ด้วยไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
กูไม่กดอย่างไม่ได้มาดูจูกู
แอะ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 